มันก็เรียนรู้เรื่องอะไรเงี้ย ต่อให้เราแบบไม่ได้ตั้งใจมาก แต่ว่าเราก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่รู้สึกว่าเราสามารถเอาตัวรอดในการสอบหรือว่าในการ ก็คือตอนนี้ตั้งแต่วันที่ 9 ใช่ไหมแก้วเปิดเทอมวันที่เท่าไหร่ แล้วก็ค้นพบว่าการเรียนหรือว่า เอ้ย จะพูดแล้วนะ แล้วแก้วก็ค้นพบว่าการเรียนมันยากกว่าที่คิดทุกคน โดยพื้นฐานอะก็ไม่ใช่คนที่ตั้งใจเรียนขนาดนั้น ก็คือตอนสมัยเรียนก็แบบเล่นโทรศัพท์บ้าง เข้าเรียนสายบ้างอะไรอย่างงี้ก็เป็นคนไม่ได้ตั้งใจเรียนขนาดนั้น แต่ว่าพูดไปก็จะเหมือนว่าอวด แต่ว่าจริงๆเป็นคนแบบว่าไม่เคยเรียนไม่ค่อยเรียนไม่รู้เรื่องอะนึกออกปะหมายถึงเรียนรู้เรื่องมาตลอดมาโดยตลอดตั้งแต่เด็กจนโตอะไรอย่างงี้ ก็คือไม่ เท่าที่จำความได้จะเป็นคนไม่ค่อยมีจังหวะเรียนเราไม่รู้เรื่องมันก็เรียนรู้เรื่องอะไรเงี้ย ต่อให้เราแบบไม่ได้ตั้งใจมาก แต่ว่าเราก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่รู้สึกว่าเราสามารถเอาตัวรอดในการสอบหรือว่าในการใช้ชีวิตต่อๆไปได้หรืออะไรเงี้ย แต่ว่าทำไม แต่ว่าเราหยุดเรียนมากี่ปี เราหยุดเรียนมาหลายปีมากก็ 3-4 ปี <laughs> สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรียนไม่รู้เรื่อง คือดนตรีเนี่ยมันก็จะมีศัพท์เฉพาะเยอะใช่ไหมศัพท์ของการเรียกเทคนิค ศัพท์ของการเรียกคอร์ด หรือ composer คนนี้เขามีแบบลักษณะเด่นยังไง อะไรคือผลงานขึ้นชื่อของเขาอะไรเงี้ย คือแบบ มันมีอีกหลายหลายอย่างเยอะเยอะเยอะมากๆในทฤษฎีแล้วก็ในเขาเรียกว่าในประวัติศาสตร์ดนตรีที่เราเคยเรียนรู้มาในช่วงตั้งแต่ม.4 ของเราที่เราเรียนดนตรีมาตลอด จนจบปี 4 อะไรอย่างงี้ ทีนี้พอเราไม่ได้เรียนนาน <laughs> ใช่เราคืนอาจารย์ไปหมดแล้ว <laughs> แล้วแก้วอ่ะ คือแบบว่ายังไงเดียวพอมาเรียนไม่รู้เรื่องอ่ะ เราคือด้วยความที่เราไม่ค่อยประสบปัญหานี้ในชีวิตใช่ปะแก้วหงุดหงิดตัวเองมากแบบ คือพอด้วยความที่เป็นปอโทมันก็ต้องมีการถกเถียงสนทนา คือเราไม่ได้นั่งฟังอย่างเดียวอะคืออาจารย์เขาก็จะมีคำถามหรือว่า ความคิดเห็นต่างๆที่เขาแบบถามเราหรืออยากให้เราแบบออกความคิดเห็นหรือว่าตอบคำถามอะไรเงี้ยเยอะมากขึ้นแบบต้องเป็นการคุยกันมากขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ปะ ตอบไม่ได้ <laughs> ตอบไม่ได้เลยอะแบบ มันต้องเปิดกล้องเรียนใช่ไหมคะของแก้วแล้วอาจารย์เขาก็ถามคำถาม พออาจารย์ถามว่าอันนี้ใครรู้บ้างครับแกแบบก้มหน้าแบบว่าคือไม่รู้มันจำไม่ได้คือมันจำไม่ได้เลยอะสิ่งที่อาจารย์ถามแล้วแบบบางอย่างที่เขาเริ่ม analyze กัน